I walk the fire with you.
มื้อนี้ผู้ขาจ่าน้อยเขยไทเลยคนผู้หายไข่เติบสินำผ้ามูเจ้าพี่น้องมาหูจักกันกับนายรักเกียรติสุขธนะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่ต้องคดีทุจริตจากกระทรวงสาธารณสุขครับอดีตที่ผ่านมาสิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนายรักเกียรติสุขธนะยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนื่องจากต้องการยุติข่าวทุจริตการจัดซื้อยาเวชภัณฑ์ราคาแพงกระทรวงสาธารณสุขพร้อมยืนยันว่าบ่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นในการทุจริตรักเกียรติสุธนะอดีตสสอุดรธานีเจ็ดสมัยและอดีตรัฐมนตรีห้าสมัยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ระหว่างที่เขาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขถูกกล่าวหาว่ารับสินบาทคาดสินบนห้าล้านบาทจากบริษัทยาและพฤติการร่ำรวยผิดปกติรักเกียรติสุธนะเป็นรัฐมนตรีคนแรกที่ต้องโทษจำคุกในคดีทุจริตรับสินบาทคาดสินบนเนื่องจากการชี้มูลความผิดของปปชฐานทุจริตเงินสินบนห้าล้านบาทจากบริษัทยาเฮ็ดให้สาธารณสุขจังหวัดต้องจัดซื้อยาในราคาแพงกว่าปกติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่ สามสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศความเสียหายโดยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านบาทครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาจำเลย ว่าสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีจากกฎหมายแต่ว่ากลับทำความผิดคอร์รัปชันเช่นนี้จึงเห็นสมควรลงโทษสถานหนักพิพากษาว่าจำเลยมีความผิด ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ให้ลงโทษจำคุก สิบห้า ปีนอกจากนี้รักเกียรติสุธนะยังถูกลงโทษจำคุกคดีเช็คอีก สามสิบ เดือนรวมแล้วจำคุก สิบเจ็ด ปี หก เดือนรักเกียรติสุธนะหนี หนีไปบ่ไปฟังคำพิพากษาในคดีทุจริตจนกระทั่งมีผู้ไปพบเห็นรักเกียรติสุธนะหลังจากอาการออกกำลังกายในสวนสาธารณะย่านปากเกร็ดนนทบุรีจึงถูกตำรวจจับกุมตัวมารับโทษตามคำพิพากษา สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ภายหลังที่เขารับโทษที่เรือนจำคลองเปรมในรักเกียรติสุธนะได้รับการลดโทษเหลือ เก้า ปี สอง เดือนและก็เจ็ดปี หก เดือนตามลำดับนายรักเกียรติสุธนะได้จำคุกนานหากกว่าห้าปีเหลือโทษจำคุกจริง สอง ปี หก เดือนหรือประมาณหนึ่งในสามจึงเป็นคุณสมบัติเกณฑ์จากการพักโทษเมื่อได้รับการพักโทษนายรักเกียรติสุธนะก็ออกจากเรือนจำวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพั ห้าร้อยห้าสิบสอง นอกจากนั้นบ่ออกจากเรือนจำแล้วรักเกียรติสุขธนะก็ได้ไปบวชครับพี่น้อง พอไปบวชเสร็จเรียบร้อยรักเกียรติสุขธนะก็ได้เดินทางไปบรรยายในเรือนจำต่างๆว่าข้าพเจ้านี่ละเฮ็ดผิดเนี่ยข้าพเจ้าเฮ็ดผิดวาสนาครับพี่น้องครับเฮ็ดผิดทั้งสั้นทั้งซี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการหลงเหลือละเลิงอำนาจอำนาจบาดใหญ่ที่ได้มาโดยเฉพาะไปไสมาไสนี่อุ้ยเจ้าหน้าที่ข้าทาสบริวารข้าราชการจัดรถรับรองจองโรงแรมแถมคุณตัวตีตัวให้รับใช้อย่างดีมีของฝากเออทั้งเงินคำกำแก้วทั้งผู้หญิงผู้หญิงมันช่างกระไรชอบเปลี่ยนสไตล์ไวไฟสิ้นดี จักว่ามีเมียจักคนจักว่ากิกจักว่ากักจักว่าหยังแน่เนื้อย้อนครับว่ามีคนนำเอาไปถวายถึงหม่องถึงบอนก็เลยละเหลืองจากอำนาจผู้ใดเสนอหยังมากคาดสินบาทคาดสินบนรับมัดครับพี่น้องอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนอกเหนือจากกันไปบวชแล้วไปบรรยายตามคุกต่างๆเล่านั่นครับพี่น้องก็เฮ็ดความงามความดีขึ้นมาคนเฮามันบ่หลุด จากพ้นจากบ่วงแห่งกรรมกัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมกรรมดีกรรมชั่วขึ้นอยู่กับตัวธรรมครับบวชมาสามปีสองเดือน จึงเห็น รสชาติของพระธรรมครับพี่น้องพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาซึ่งก็ซาบซึ้งละครับพี่น้องกะมาล่าสึกขาในวันที่เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวมระยะเวลาการบวชสามปีสองเดือนกัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมใหญ่ปันใดก็เล็กก็ลงครับนอกเหนือจากนั้นรักเกียรติสุธนะก็จบชีวิตวันที่สิบสามมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามบ้านแม่มะหมู่หนึ่งตำบลศรีดอนมูลอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายมึงให้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้จ่าน้อยเขยไทเลยและทีมงานมีกำลังใจเหตุงานต่อไปขอบคุณครับ